สวัสดีทุกๆคน นี่คือช่อง Nat Channel ชวนมาทำซาลาเปางาทอด หรือที่นี่เรียกว่าพับทอด ขั้นตอนแรกนมอุ่น แปดสิบ มิลลิลิตร น้ำตาลทราย สอง ช้อนชา ยีสต์หวานแห้ง หนึ่ง ช้อนชา ทิ้งไว้ ห้า นาที เติมน้ำมันพืช ยี่สิบห้า มิลลิลิตร คนให้ยีสต์ละลาย เติมแป้งสาลี หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เกลือเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา คนให้ส่วนผสมเข้ากัน หลังจากนั้นก็นวดพอแป้งจับตัวกัน จะได้ส่วนผสมแป้งนิ่มปานกลาง รวบแป้งให้ตึงพักทิ้งไว้จนฝ่าแป้งจะขึ้นเป็นสองเท่า ส่วนผสมของแป้งจะขึ้นฟูเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละพื้นที่ ต้องคอยสังเกตดูเอาเอง ค่อยๆกดไล่ลมออก ทาก้นภาชนะด้วยน้ำเปล่าให้ทั่ว จากนั้นก็โรยงาดำ ตามด้วยงาขาว ทาน้ำเปล่าให้ทั่วแผ่นแป้ง หลังจากนั้นนำมาวางลงบนงา ด้านบนทาน้ำให้ทั่วแผ่นแป้ง หลังจากนั้นก็โรยด้วยงาขาว และงาดำให้ทั่ว ใช้มือกดไล่ๆเพื่อให้เม็ดงาจับติดกับแป้ง จากนั้นก็นำออกมารีด รีดให้ได้ความหนาประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เซน ใช้แก้วกดให้เป็นวงกลม ส่วนด้านในก็จะใช้หัวบีบ กดลงไปให้เป็นวงกลมเล็ก ต้องออกแรงกดนิดนึงเพื่อให้แป้งขาดออกจากกัน ถ้ารีดแป้งหนา หนึ่งถึงสอง เซน พอตัดเสร็จทอดได้เลยไม่จำเป็นต้องรอให้แป้งขึ้น วันนี้รีดแป้งค่อนข้างบาง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ดังนั้นจะทิ้งไว้ให้แป้งขึ้นฟูประมาณ สามสิบ นาที เศษแป้งที่ตัดออกเราก็มาทำเป็นรูปร่างต่างๆได้ ใช้น้ำเปล่าแตะหัวท้าย เพื่อให้แป้งติดกัน พักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที อย่านานเกิน เพราะแป้งจะขึ้นฟูมาก เวลาหยิบลงทอดจะลำบาก ใช้น้ำมันพืชประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร ทอดด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อน ทอดจนเหลืองทั้งสองด้าน ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จะกินเปล่าๆก็อร่อย หรือว่าจะจิ้มกับแยมก็ได้ นี่คือแยมลูกพรุนที่ทำไว้เมื่อวันก่อน อร่อยเข้ากันดีมาก เนื้อขนมข้างในขึ้นฟู และที่สำคัญไม่อมน้ำมัน ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ วันนี้สวัสดีค่ะ